ปานินครับ
พี่เอ็มครับปานินครับ
ส่วนเรารู้จักไหมครับยังไง
ยังไงดี
ก็ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันครับขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นข่าวเก่าๆอะครับที่ผ่านมาแล้วซึ่งผมก็เคยชี้แจงไปแล้วเรียบร้อยครับผม
อืม เขาบอกว่าสนิทสนมกับเรามา1 ปีเต็มเลย
อ๋อคงไม่หรอกครับลองยังไงก็ลองไปย้อนดูสัมภาษณ์ดูได้แล้วกันว่าผมสัมภาษณ์อะไรไปบ้าง
แต่ตอนนี้คนกำลังขุดคุยว่าแบบว่าเคยคบกันเคยคุยกันจริงๆแต่เราปฏิเสธอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกครับไม่
เขาบอกว่าไม่ไปกินข้าวดูหนังกันด้วยตอนแรก4
อืม
เดือน
ก็ถ้าจะเป็นเรื่องนั้นก็คงเป็นในฐานะเพื่อนมากกว่า
มันมีภาพออกมาค่อนข้างสนิทสนมด้วยไปไหนก็ถ่ายรูปคู่กันตลอดอันนี้ว่ายังไงบ้าง
<chuckles> ขอไม่ตอบแล้วกันนะครับเพราะว่า
เขาบอก ตั้งแต่เกิดเรื่องอักษรย่อเขาบอกว่าผู้จัดการเราเข้าไปแท็กไลน์ในเฟซแบบว่าแชทในเฟซว่าพูดถึงเรื่องนี้เหมือนว่าต่อว่าเขาด้วยคำพูดหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม อ๋อคงผมว่าคงไม่จริงหรอกนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับผม
เหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าจับ พิรุธเราได้ว่าเราเป็นเกย์เพราะว่าเรามีรูปแฟนเก่าที่ถ่ายรูปคู่กับหมา
ไม่จริงหรอกครับเรื่องนี้ซึ่งผมเคยชี้แจงไปแล้วนะครับยังไงก็ ขอความร่วมมือพี่ๆสื่อนะครับยังไงก็เรื่องนี้ก็ขอยุติแค่นี้แหละครับ
สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นเราเสียหายขนาดไหน
เสียหายไหมผมก็มันก็เป็นเรื่องปกติอะนะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียหายหรือว่าอะไรซึ่งทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วครับผม
จะมีเคลียร์กับเขาไหมครับ
อ๋อไม่ครับเพราะว่าผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่เรา
จากการสัมภาษณ์ครั้งก่อนๆผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
คือตอนนี้ยืนยันไหมว่าเคยรู้จักกันหรือไม่เคยรู้จักกันยังไงเอ่ย
แต่เหมือนน้องก็
ก็อย่างที่บอกเลยครับให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับผม
แต่เหมือนน้องเขาก็เหมือนว่าถ้าเกิดจะเจอเราเขาก็อยากขอโทษเราไหมคะเพราะว่าเห็นแบบเขาไม่
อ๋อผมว่าอย่าดีกว่าครับผมก็คือก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
ก็คือจะไม่มีการพูดคุยไม่มีการเคลียร์กันเลย
อย่างนี้แหละดีแล้ว อ๋อไม่แล้วครับพอแล้วครับเพราะว่าเคลียร์ไปแล้วครับผมเคลียร์ไปแล้วครับ
รูปกับผู้ชายที่มีข่าวมาว่าเป็นแฟนเราจริงๆคือใครคะคนนั้นบอกได้ไหม
เราได้เห็นรูปไหมคะ
รูป คือผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าคือผมอะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะซึ่งผมถ่ายรูปคู่ใครมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม
แต่แคปชั่นมันน่ารักฟุ้งฟิ้ง
อ๋อไม่
มันอะไรเอ่ย
มันเหมือนแบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือแคปชั่นน่ารักเนี่ยคือเขาก็อาจจะเขียนให้มันน่ารักเวลาเพื่อนผมหรือว่าใครที่สนิทกับผมเนี่ยเวลามาถ่ายรูปกับผมอย่างเงี้ยเขาก็คิดแคปชั่นขึ้นมาแม้กระทั่งแฟนคลับเงี้ยเขาก็เออเนี่ยแฟนฉันอันนู้นอันนี้เป็นเรื่องปกติครับผมไม่มีอะไรครับ
เขาบอกว่าผู้จัดการเราใช้ไลน์ไปด่าแบบค่อนข้างที่จะโมโหนิดนึง
อะไรนะครับ
เขาบอกผู้จัดการอยู่เบื้องหลังอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผู้จัดการเราใช้คำพูดหยาบคายอะไร
อ๋อไม่หรอกครับผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนผู้จัดการผมเป็นคนที่สุภาพอยู่แล้วไม่ใช่แน่นอน
ทางเขามีติดต่อมาหาเราบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
เพื่อจะขอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ติดต่อมา
สำหรับตัวบิ๊กเอ็มเองแบบว่าปักใจเชื่อไหมว่าเขาต้องการสร้างกระแสให้ตัวเองดังอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ผมขอไม่พูดถึงดีกว่านะครับพี่ๆนะครับผมขอไม่พูดถึงดีกว่า
กลัวว่าเขากลัวว่าเราออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วเขาจะแบบออกมาอีกไหมคะ
นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมไม่ทราบเหมือนกัน
เราได้ฟังคำสัมภาษณ์เขาไหมครับเพราะเมื่อวานเขาไปออกรายการรายการหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เขาได้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งมาเราได้ฟังได้รับรู้เรื่องนี้ไหมเอ่ย
ไม่ครับผมไม่ได้ติดตามหรือว่าไม่ได้รับข่าวสารอะไรทั้งนั้น
แต่ถ้าเกิดเขาไม่หยุดเราคิดจะแบบดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า อ๋อไม่ครับคือผมก็บอกไปแล้วว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะครับ เรื่องนี้มันจบไปตั้งนานแล้วด้วยครับผม
แล้วทางผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้าง
ก็ <chuckles> ก็ไม่ได้ว่ายังไงครับคือตอนนี้ผมก็อยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องมันก็จบไปแล้วก็เคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
แอบกลัวไหมว่าจะโดนขุดคุ้ยเรื่องอดีตที่มันแบบบางเรื่องที่ยังไม่ออกมา
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว
แต่
ถ้าเกิดมีเรื่องหลังจากนี้ก็พร้อมชี้แจงเนาะ
ครับ
สำหรับตัวเรายืนยันไหมครับว่าเราแมน100%อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ต้องยืนยันสิครับคือแม่ผมได้รับทราบข่าวพวกนี้แม่ผมก็ยังแบบ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็หัวเราะยิ้มใส่
อา
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ